สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ นักเรียนก็มาเจอกับครูแคทนะคะในทุกวันศุกร์นะคะ จะมีรายวิชาของพละศึกษานะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูแคทก็มีทักษะดีๆนะคะ มาฝากให้กับนักเรียนนะคะ ได้ฝึกปฏิบัติกันนะคะ ในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ นักเรียนก็ได้ฝึกไปในส่วนของการสไลด์นะคะ แบบแนวตรงนะคะ ไปกลับนะคะส่วนวันนี้นะคะเราก็จะมาต่อในทักษะที่แล้วนะคะ เป็นการสไลด์เหมือนกันค่ะ แต่ก็จะเป็นในส่วนของการสไลด์แบบซิกแซกนะคะ ซึ่งจะมีวิธีการและ ประโยชน์อย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะและในสำหรับวันนี้นะคะ ในส่วนของทักษะการสไลด์ซิกแซกนะคะ นักเรียนก็จะมีประโยชน์ดังนี้นะคะ เพื่อฝึกความคล่องแคล่วว่องไวนะคะ ให้กับนักเรียน ฝึกไหวพริบปฏิภาณนะคะสำหรับนักเรียนด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะมีทั้งผลดีในส่วนของคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายหรือไม่ชอบเล่นกีฬานะคะ ก็จะเป็นทักษะง่าย ๆนะคะ ที่จะช่วยให้นักเรียนนะคะ มีสุขภาพที่ดี มีไหวพริบที่ดีนะคะ แล้วก็ฝึกความคล่องแคล่วว่องไวในการทำกิจกรรมต่างๆ ด้วยนะคะ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือเป็นพื้นฐานของการฝึกซ้อมกีฬาต่างๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดเรียนที่เป็นนักกีฬาอยู่เนี่ยก็จะได้ประโยชน์ส่วนนี้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทักษะนี้นะคะก็จะเป็นทักษะที่ง่าย ๆเลยนะคะ เราก็จะใช้ขวดน้ำนะคะ มาเป็น อุปกรณ์นะคะ ประกอบเหมือนเดิมเลย เราจะใช้อุปกรณ์ก็คือขวดน้ำนะคะ นักเรียนสามารถหาอุปกรณ์ที่หาได้ง่าย ๆนะคะ เอามาใช้ร่วมกับการฝึกทักษะนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปฝึกทักษะนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะ เตรียมความพร้อมและอบอุ่นร่างกายนะคะ เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความพร้อมมากยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะออกกำลังกาย แต่วันนี้นะคะ ครูแคทก็จะไม่อบอุ่นร่างกายให้นักเรียนดูแล้วนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ 5 แล้วนะคะ ฉะนั้นครูแคทจะดูนะคะว่านักเรียนคนไหนอบอุ่นร่างกายได้ดี แล้วก็อบอุ่นร่างกายได้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวครูแคทจะมีคะแนนเพิ่มให้นะคะ เดี๋ยวครูจะรอให้นักเรียน อบอุ่นร่างกายเสร็จ และเดี๋ยวเราไปฝึกพร้อม ๆ กันค่ะ ค่ะและในส่วนของการปฏิบัตินะคะ ขั้นตอนของการปฏิบัติเนี่ยเริ่มแรกเลยนะคะ เราจะต้องจัดเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ในการจัดเตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็คือขวดน้ำของเรานั่นเองนะคะ การจัดเตรียมอุปกรณ์นะคะ ครูแคทก็จะจัดเตรียมแบบเดิมเลย คือการวางขวดน้ำด้วยกัน 5 ขวดนะคะ ส่วนของระยะแต่ละขวดเนี่ยก็คือ1ก้าวของเราเหมือนเดิมนะคะ และวางในทางที่อยู่ในแนวเดียวกันนะคะ แนวตรงแบบนี้ก็คือ1ก้าวแบบนี้นะคะ เหมือนที่ตอนที่นักเรียนเดินซิกแซกเลยนะคะ อยู่ในรูปแบบเดียวกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะเมื่อเรารู้ในส่วนของการจัดวางอุปกรณ์แล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาดูในส่วนของขั้นตอนการฝึกปฏิบัตินะคะ ในการสไลด์ซิกแซกนะคะ ให้นักเรียนนะคะก่อนอื่นเลยอย่าลืมนะคะ ดูสถานที่ให้เหมาะสมแล้วก็เครื่องแต่งกายรวมไปถึงรองเท้าถ้าเกิดทำบนพื้นที่ปูกระเบื้องนะคะ ให้นักเรียน ถอดรองเท้าก็ได้นะคะ แต่ไม่สวมถุงเท้านะคะ เพราะว่าหลาย ๆ คลิปครูแคทเห็นแล้วว่านักเรียนปฏิบัติโดยการใส่ถุงเท้า อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ นักเรียนอาจจะทำให้เราเนี่ยลื่นนะคะ อาจจะทำให้หัวฟาดพื้นได้ฉะนั้น ถ้าเกิดเราปฏิบัติในบ้านที่มีปูพื้นกระเบื้องนะคะ อาจจะเราก็ไม่ต้องใส่ถุงเท้า แล้วก็ไม่ต้องใส่รองเท้า แต่ถ้าเกิดปฏิบัติเหมือนที่ครูแคทปฏิบัติแบบนี้ ให้ใส่ถุงเท้ารองเท้าให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปขั้นตอนปฏิบัตินะคะ ยืนในแนวตรงกับอุปกรณ์ของเราขวดน้ำของเราแบบนี้นะคะ และขั้นตอนที่1ก้าวเท้าขวา ใน การก้าวเท้าขวาเนี่ยประมาณของก้าวนะคะ ก็จะอยู่ 45 องศานะคะ อยู่แนวเดียวกับขวดน้ำแบบนี้เลย ให้เราก้าวไปแบบ แนวไปทางด้านข้าง แนวทะแยงแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่2เมื่อเท้าขวาอยู่หน้าแล้ว เราก็นำเท้าซ้ายนะคะ ดึงขึ้นมาชิดกับเท้าขวา อันนี้ครูแคทจะปฏิบัติให้ดูแบบปิดระยะปิดขั้นตอนก่อนนะคะ ต่อไป ให้เรานำเท้าซ้ายนะคะ อยู่ตรงกลางระหว่างอุปกรณ์หรือช่องของขวดน้ำของเรานะคะ และ ดึงเท้าขวาขึ้นมาชิดให้นักเรียนทำแบบเดิมเลย แต่ให้นักเรียนดูในส่วนของ การดึงเท้า การวางเท้านะคะ ระยะของการวางเท้า ต่อไปในเมื่อเราอยู่ตรงกลางหรือช่องระหว่างขวดแล้วเนี่ย ให้เรานำเท้าซ้ายไปอีกครั้งค่ะ ดึงเท้าขวามาแบบเดิมนะคะ ต่อไป ก้าวเท้าขวาไปอยู่ระหว่างขวดน้ำหรืออยู่ระหว่างช่องนะคะ ดึงเท้าซ้ายขึ้น ก้าวเท้าขวา ดึงเท้าซ้ายขึ้นนะคะก้าวเท้าซ้าย ดึงเท้าขวา เท้าซ้าย ดึงเท้าขวา ก้าวเท้าขวา ดึงเท้าซ้าย ก้าวเท้าขวา ดึงเท้าซ้ายนะคะ นักเรียนดูการวางขาการวางเท้านะคะ ก็คือจะอยู่ ในรูปแบบของการทะแยงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูแคทจะปฏิบัติให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะเดี๋ยวครูแคทนะคะ จะปฏิบัติให้นักเรียนดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ โดยการเพิ่มความเร็วขึ้นนิดหน่อยนะคะ ดูนะคะดูเลย ซ้ายขวาชิดนะคะ แล้วก็ขวาขวาซ้ายขึ้นมาชิดแบบนี้เลย ดูนะคะ ดูได้เลยแบบนี้นะคะ แบบนี้ และให้เรามาอยู่ในท่าตรงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูแคทจะปฏิบัติแบบสมบูรณ์ให้ดูเลยนะคะ ต่อไปเรามาดู การปฏิบัติแบบสมบูรณ์กันเลยค่ะ เดี๋ยวครูจะเริ่มปฏิบัติเลยนะคะ ในการสไลด์นะคะ ให้นักเรียนทำความเร็วประมาณนี้ก็พอนะคะ ไม่ต้องเร็วถึงกับขนาด สะดุดขวดแล้วก็หกล้มนะคะ ให้เราปฏิบัติห้ามให้ขวดน้ำล้มนะคะ ปฏิบัติเหมือนเดิมแบบที่ครูแคทสอนค่อยๆดูค่อยๆฝึกปฏิบัตินะคะครูแคทจะปฏิบัติให้แบบสมบูรณ์ให้ดูอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ มาดูกัน นักเรียนจะทำไปกลับก็ได้ หรือว่ากลับมาเริ่มแบบที่เดิมแบบครูแคทก็ได้นะคะมาดูกันนะคะ ครูแคทจะเพิ่มความเร็วขึ้นนะคะ อันนี้คือการสไลด์นะคะ เป็นการสไลด์นะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะการ ฝึกทักษะสไลด์ซิกแซกนะคะ ครูแคทก็มีทักษะขั้นตอนการฝึกปฏิบัตินะคะ มาให้คะเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่เคลียร์งาน เคลียร์งานให้ครูแคทด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูแคทจะไปตรวจให้ทยอยตรวจให้นะคะ อย่าลืมเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะคะ นักเรียนคาบหน้านะคะจะมี ทักษะอะไรนั้น เดี๋ยวนักเรียนค่อยติดตามกันนะคะ ส่วนคาบนี้ถ้าเกิดใครว่างนะคะ ก็ดูคลิปแล้วก็ฝึกปฏิบัติถ่ายคลิปส่งได้เลยนะคะ ดูแลตัวเองรักษาตัวเองให้ดีนะคะ ปลอดภัยจากโรคโควิดนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยด้วย แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ ถ้าเกิดโรงเรียนได้เปิดเดี๋ยวเราจะได้เจอกันนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองกันไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ครูแคทก็ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย